สวัสดี
โอ
เฮ้ยน้อ้ง
ค่ะ
ย
ร้องดีๆนะร้องดีๆนะร้องดีๆนะจ๊ะถึงถึงตุ้งตุ้ง
เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
สวัสดีค่ะแพรวาค่ะหมายเลข12340038ค่ะ
ถึง
Give us the strength to make it through. Help us find love, 'cause love is overdue. And it seems like so much is going wrong on this road from you. Get us the will to carry on. Give us hope. And it seems the hope is gone, 'cause it seems like so much is going wrong on this road. We road.
โอ้นี่
เพลงไทยไงครับเพลงไทย
ดูใช้ใจเย็นๆลูกขนาดสั่นนะเนี่ยใช้ได้เลยใจเย็นๆลูก
ปีที่แล้วมาสมัครเหรอ
ค่ะ
ภาคใต้
ภาคกลาง
ภาคกลาง
ภาคกลางคือที่ไหนคะกรุงเทพเหรอคะ
ใจเย็นๆใจเย็น
ค่ะ
อ๋อ
แล้วได้คอมเมนต์ว่าไงปะ
บอกว่าให้พลัง
เออ ดีขึ้นดีขึ้น
เดี๋ยวจัดให้
เออ
อ่ะต่อลูก
เมื่อกี้ได้แล้วนะคะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
feel มันแบบเออดุดุอ่ะโอเคเลยอ่ะเมื่อกี้แบบมันใช้ได้แล้วแต่ทีนี้แบบถ้าเกิดมาอีกเพลงหนึ่งขออีกแบบหนึ่งนะขอแบบเป็นสไตล์ที่ไม่ใช่แบบเมื่อกี้อ่ะ
ต่างต่าง
เออขอต่างกัน
เมื่อไร ที่อยู่ใกล้เธอฉันรู้สึก ราวกับเคลิ้มไป ไม่เป็นตัวเองไม่เหมือนเคย แต่พอ เธอห่างหายไปคิดจะลืมยังไม่ได้เลย ทำไมต้องเธอ ไม่เข้าใจ
เต้นได้ไหมอ่ะ
พี่ พี่กำลังพูดเลยขอเพลงสนุกสนุกแบบอารมณ์ดี
เออ
น่ารักน่ารัก
ได้ไหม น่ารักแบ๊วแบ๊วซัดใส่ครูรักไปเลยเนี่ย
อืม
ผู้ชายคนนั้น
อาจารย์
ที่ฉันแอบหลงรักอยากได้ยินเสียงอยากเจอหน้าเขาอยากเข้าไปทักทาย
อย่าเร่งจังหวะลูกอย่าเร่งจังหวะ
อยากบอกความในให้รู้ทุกสิ่งเราเป็นผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายไม่ใช่ผู้ชาย
อย่าเร่งจังหวะ
ไม่ใช่ผู้ชายก็เพราะว่าฉันนั้นคือผู้หญิงจึงไม่อาจเปิดเผยความจริงข้างในจึงต้องเก็บไว้ และต้องซ่อนไว้ลึกๆในใจก็เพราะว่าฉันนั้นคือผู้หญิง
ตอนนี้หนูแบบหน้าตาเคร่งเครียดมากลูก
ใช่
ขนาดเพลงสนุกแล้วก็ยังไม่หนุกอ่ะเหมือนแบบว่าตั้งใจร้องมากไปอะค่ะเออตอนนี้ร้องมันก็ไม่ได้แย่นะแต่แบบว่าถ้าเราข้างในเรามันต้องสนุกมันต้องสนุกที่จะแสดงด้วยลูก
อาจจะปรับ อืม อาจ อืม อืม
ตอนนี้มันมีแต่
มันเหมือน
คิดมีแต่คิดว่าเดี๋ยวจะไอ้นู่นเดี๋ยวจะไอ้นี่จะไอ้นั่นเงี้ย
เอออาจจะ
จะคิดอาจจะคิดว่าจะ
รีบ
impress ยังไงอยู่
เออ
เออ
รีบรีบปรับโหมดไปหน่อยเออนี่เรามีเวลา
รีบรีบเร่งเร่งไปอะลูก
อืม
ให้เพราะว่าหนูดีละมาดีละ
ดีแล้ว
เออน่าสนใจนะ
ไม่ต้องรีบปรับโหมดเออ ทีนี้ครูเป็ดว่าอารมณ์กับการร้องอ่ะ มัน ตอนนี้อารมณ์ได้ละแต่เรื่องร้องอ่ะอยากให้เด่นขึ้นมาอีกหน่อยนึงมันจะได้มากลบอารมณ์นิดนึงแล้วมันจะพอดีลูกเพราะฉะนั้นเอาความรู้สึกที่หนูมีอยู่แล้วแหละเอาเรื่องของร้องออกมาโชว์เสียงที่มันแน่นกว่านี้ที่มันมีพลังกว่านี้ออกมา
ใจเย็นๆไม่ต้องรีบ
เออหายใจลึกๆเพราะขนาดเขาสั่นเขายังโอเคเลยนะ
อืม
เพลงไทยแล้วกัน
สั่นหายสั่นยังลูก
เพลงได้กับเพลงอะไรก็ได้
หายสั่นยังคะ เออใจเย็นๆ
<laughs>
calm down
ไม่มีใครไม่เหลือใครสิ่งที่คว้าไปมันกลับเลื่อนลอยได้แต่รอคอยคนที่จากไป นั่งมองเงายิ่งเหงาใจก็ไม่รู้ว่านานอีกเท่าไร ว่าสิ่งที่เสียไปจะกลับมา
ว่าหนูมีปัญหากับโหมดสดชื่นแน่ๆเลย
รู้ละไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะรู้ว่าพอค่ะรู้ ถามว่าด้วยการแต่งตัวของน้องเขาอะน้องเขาดูแบบแบ๊วไง แต่จริงๆแล้วน้องแต่ถ้าเราคิดนั้นแต่ละเพลงที่น้องเขาเลือกมามันเป็นเพลง
อืม
เออ
power และเป็นเพ
เขาชอบอย่างนี้
ใช่
ลง strong
ไง เออ
เป็นเพลง strong ทั้งนั้นเลยอะ ก็เลยทำ
เหมือนภาพมันหลอกใช่ไหม
ใช่ใช่แต่จริงๆนะเพลงแรกที่คุณเลือกมาเป็นเพลงที่จริงๆมันเป็น
ใช่
มัน strong อ่ะเออแล้วมันใช่
เพลง strong และทุกเพลงที่น้องเขาเลือกมา strong
อืม
พอหลัง
แล้วเขาก็เสียงเขาก็ strong แต่ฮาชอบนะ ฮาชอบน้องเขามากนะ
อืม
ๆชอบเราก็ชอบแต่คือเราอยากเห็นโหมดที่สดใสแล้วมันต้องสดใสจริงๆอะอยากรู้ว่าอารมณ์ที่หนูจะปรับทันทีเนี่ยหนูจะปรับได้ยังไงให้ทันทีนึกออกป่ะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวพอถึงเวลาเนี่ยหนูจะมีแต่โหมดเดียวมันก็น่าเบื่อนะลูกใช่ไหมว่าเออหน้าตาน่ารักแต่มีโหมดเดียวคือแบบว่า
ชอบนะดีดีดีพี่ว่าดี อืม
ซัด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 ไปอย่างเงี้ย
เพราะว่าจริงๆแล้วพอเราสมมุติว่าหนูได้เข้าบ้านโจทย์มันมีหลากหลายมันไม่ได้มีแต่ทรงพลังอย่างเดียวมันมีทั้งสนุกสนานมีอะไรต่ออะไรถ้าเราไม่สามารถเปลี่ยนได้เนี่ยมันจะออกมาเคร่งเครียดอย่างนี้ทุกเพลงตอนนี้หนูอยู่ในโหมดเคร่งเครียดทุกเพลง
อืม
แต่ความรู้สึกครูคือทรงพลังหนูก็ยังไม่ทรงพลังจริงหนูยังเค้นอยู่เลยในความรู้สึกครูนะหนูยังเค้นอยู่แต่ว่าหนูมีพื้นฐานที่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่
มันต้อง relax กว่านี้ เออ เอาแบ๊วแบ๊วมาสักเพลงสิคะ แบ๊วแบ๊วอย่างที่หนูแต่งตัวมาเลิก
เพลงสบายๆไม่ต้องคิดว่าจะเทคนิคอะไรใส่อะไรเข้าไปเยอะอ๋อมีคำเตือนอีกอย่างหนึ่งเพราะเราเป็นคนที่มีลูกคอ
เออ
นะคะซึ่งบางคนเขาไม่มีแต่เรามีอันนี้พอใส่เข้าไปในเพลงมากไปอะลูกบางทีมันดูน่ากลัวมากกว่าน่าฟัง
เออ
นะคะ
ลูกคอด้วยสั่นด้วยนี่พี่ปุ้มแยกออกเปล่าอะ
แล้วก็
อืมอืมอืม
แยกออก
แยกออกเนาะแยกออก
ลูกคอด้วยและสั่นด้วย น้องมีหมดเลย
แล้วก็ ระวังพอมันมีลูกคอมากๆแล้วเราคุมมันไม่ได้อะลูกคอส่วนใหญ่มันจะพาลงต่ำแล้วมันจะกลายเป็นร้องไปแล้วมันเพี้ยนต่ำ
อืม
นะคะถ้าเราลากมาตั้งแต่ต้นคำสมมุติว่าเราร้องมาว่าไปเงี้ยไป
อืม
หางตกไปซะงั้นอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าเรามีแล้วดีแล้วแต่ว่าเราต้องรู้จักใช้ เอาออกได้เอาใส่ได้ อ่ะเพลงที่น่ารักน่ารัก
อืม
หรือเต้นเต้น
เอาเต้นเอาเต้นเอาเต้น
ที่ไม่ต้องคิดเรื่องร้องเยอะ
เอออย่าคิดเอาสบายสบาย
ที่คิ้วไม่ขมวด
อืม
มันร้องจริงด้วย
เอาของพี่มาช่าได้ไหมคะ
ร้อง
ได้หมดแล้วค่ะ
ได้เพลงอะไรก็ได้ค่ะ
ไม่ห้าม
อย่ามาแรงเราสรุปว่ารักรักยังไม่ต้องการอย่าด่วนรีบร้อน
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ขอจะฟันทุนในอย่าด่วนรีบร้อนอย่าผูกมาตอนนี้ อย่ามาแรงเราสรุปว่ารักฉันยังไม่ต้องการอย่าด่วนเรียกหา
โอ้น่ากลัว อย่าน่ากลัวดิ
ขอจะฟันทุนในอย่าด่วนเรียกร้องเมื่อไรแน่ใจแล้ว แล้วเราเคยรักกัน
เออหนูมีปัญหากับโหมดสนุกนะลูก โอเคแล้วล่ะ
เพลงรักรักแท้ไงร้องได้ไหม
โอเคค่ะ
ได้ค่ะ
ไหนลองสิ
รักเธอรักคืออะไร
โอ้โหตามาก่อนเลย
ตับไตไส้พุงหรือรักกางเกงที่นุ่งก็ดูสวยดี
สนุกลูกสนุกสนุก
รักที่นามสกุลรักยี่ห้อรถยนต์รักเพราะว่าไม่
ยิ้มแย้ม
ตายิ้มด้วยตายิ้มมาตายิ้ม
จนมีสตังค์ให้จ่ายรักเธอต้องทำอะไรต้องเดินห้างกันกุ๊กกิ๊กซึ่งกันและกันไม่สนสายตาใคร ซึ่งฉันไม่เข้าใจไม่ขอรักใครละกัน
ในฐานะที่ผมสอน
ขนาดร้องอย่างนี้
acting ผมว่าน้องมีปัญหาเรื่อง acting
เออ
อืม
คือตอนนี้มันอยู่ที่อารมณ์ตั้งต้น พอเราแบบว่าจริงจังมากเรา เอาจริงมาก
ออกไม่ได้ใช่ไหม
มันก็เลยแบบว่าผ่อนออกมาไม่ได้มันเอาจริงเกินไปมันก็เลยทำให้น้องดูเคร่งเครียดทุกโหมด นะเพลงเบาๆก็ดูแล้วแบบไม่สนุกตามดูแล้วแบบเฮ้ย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  เฮ้ยโกรธอะไรกูเปล่าวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น แต่เรื่องพื้นฐานการร้องก็ถือว่าพอใช้นะครับ อาจจะต้องมาให้ดูอีกทีนึงอะสำหรับภาคใต้เนี่ยนะเราไปลองไปปรับมาใหม่เพราะว่าตอนนี้ เราพยายามแนะแล้วก็บอกแล้วก็อยากเห็นแต่มันยังไม่มามันยังเป็นหนูร้องเพลงเบาๆใสๆแต่ว่าหน้าหนูก็เอาจริงทุกอันน่ะคือมันบางที มันเยอะมันก็ดูน่ากลัวไม่มีเสน่ห์ไม่มีความ
ไหนทำหน้าดิ
ผ่อนคลายเป็นธรรมชาติอะไรเงี้ย
รักแท้ยังไงทำหน้าดิรักแท้ทำเด้ทำเด้
ทำแบบน้องเขา
นะ
เออดูเออ
เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่อยากเห็นก็คือความผ่อนคลาย ความสนุกความรีแลกซ์แล้วก็ รักผู้ชม ร้องแล้วรักผู้ชมอ่ะตอนนี้บางทีตามันแข็งแข็งแบบ
เหมือนออฟปองศักดิ์
<laughs> ในช่วงใหม่ๆนะเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่า ตั้งต้นอารมณ์ข้างในมาใหม่อีกทีหนึ่งแล้วก็ผ่อนคลายสบายๆ แล้วก็ ปล่อยอารมณ์ให้มันไปกับเพลงครับตอนนี้มันอยู่ในโหมดเฮ้ยเคร่งเครียดว่ะเฮ้ยเอาจริงว่ะ
หรือน้องกำลังโฟกัสกับเรื่องร้องอยู่ป่ะกำลังหายใจหนูต้องหนูต้อง
เฮ้ยเต็มที่ว่ะ มันก็เลยดูไม่มีเสน่ห์
เออ
ต้องเปลี่ยนโหมดให้ทันเนาะ
สวยนะ
ตอนเวลาที่ณโอมชาตรีคงสุวรรณนะฮะตอนสอนค่ะเวลาร้องเพลง
นะโอม เดี๋ยวเราจะได้เจอกัน
ทำไมอ่ะ
ขีดเส้นใต้
ใช่แต่เวลาร้องเพลงสนุกสนุกกันนะอันนี้เป็นเกร็ด
หนา
สนุกสนุกสำหรับน้องๆที่ถ้าจะขึ้นมาร้องเพลงต่อนะ บอกว่าให้คิดถึงเวลาร้องเพลงสนุกให้คิดถึงลูกโป่งแบบร้องให้ไปเห็นลูกโป่งอ่ะลอยๆแบบ
อืม ลอยลอยอืม
กับแต่พี่มักจะคิดถึงเวลาร้องเพลงเวลาแบบเราเห็นผู้ชายที่เรากำลังจะจีบอะ
เบาๆอืม
จริงๆแบบอยากร้องเพลงแบบ
อืม
เหมือนเราชอบใครสักคนแล้วก็อยากจะ รักแท้มันคืออะไร ใจไส้พงเราต้องแบวอะ
เออ
เราอยากให้เขาชอบเราอะเราต้อง
อืม
ยังไงอะไรอย่างเงี้ยต้องแบบจำไงพี่รักแท้
เมื่อกี้หนูแรงมาเลย
มันจะกินเอา
ผู้ชายก็จะกลัวหนูไป
ลูกเออ
เขาจะกลัวไปอย่างงี้แต่น่ารักค่ะดีที่ว่าดี
นะ มีต้นทุนดีอยู่แล้วไปปรับแค่
ดีนะคะ
attitude
Attitude
แล้วก็เปลี่ยนโหมดให้ทันเวลาเพลงสนุกก็อย่างหนึ่งเพลงจริงจังก็อย่างหนึ่งนะคะตอนนี้มันเหมือนกันหมดคือเครียดทุกเพลง
นะ จ้ะโอเคจ้ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ